สวัสดีครับ วันนี้ผมสำรวยร้อยเอ็ด มีมิกเซอร์มาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นครับ กับ SOUNDCRAFT VENUE 24/8 Made in England เดินทางมาถึงใหม่ๆครับผม ตัวนี้เป็นมือสองนำเข้าจากนอกนะครับ ยังไม่ผ่านงานในบ้านเรา เดินทางมาใหม่ๆ พร้อม rack ครับกับสภาพสวยมากครับผมเรียกได้ว่าสวยกิ๊บครับ 95%ขึ้นครับตัวนี้มาพร้อม rack ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานทุกฟังก์ชัน ซื้อขายสบายใจได้เลยครับ มีบริการหลังการขายรับประกันเครื่อง 6 เดือนครับ ตัวนี้มาพร้อม rack ครับ พร้อม rack แล้วก็ supply ก็มี rack มาพร้อมครับ กับสภาพแบบนี้หายากมากครับ นานๆมาที สภาพสวยๆ งามๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 24 ไมค์ mono 8 group 6 EQ 6 aux แล้วก็ 4 return นะครับ มาเดินทางมาถึงใหม่ๆครับผม สนใจโทรสอบถาม 0815850164 สำรวยร้อยเอ็ด ขอบคุณครับ